วันแม่ปีนี้ลูกๆหลายคนคงจะรีบหาของขวัญเพื่อมาให้แม่ในวันสุดพิเศษนี้ ด้านนักร้องลูกทุ่งสาว ลิลลี่นารีนาถหรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ซื้อรถเป็นของขวัญให้คุณแม่สุดที่รัก โดยเธอได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงคุณแม่ ลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่าวันแม่ปีนี้ ซื้อรถให้คนสวยละกัน Somruay Phetrit ขอให้แม่มีความสุขแบบนี้ตลอดไป ยิ้มเยอะๆ เหตุผลที่น้องซื้อรถให้เพราะ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา แม่ทำงานหนักร่วมกับน้องมาตลอดไม่เคยพักเลยไหนจะไข้อีกแต่มาตอนนี้ทุกๆอย่างมันก็ดีขึ้นแล้ว ถึงรถจะไม่ได้สวยไม่ได้แพงมาก แต่น้องตั้งใจเก็บเงินซื้อให้แม่นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันแม่หกสิบหก โดยคุณแม่ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวว่า ขอบใจมากนะ ขอให้เจนนี่ ลิลลี่มีแต่ความสุขความเจริญแม่ดีใจมากๆเลย เพราะนี้เป็นรถคันแรกของแม่